ด้านหน้านะคะจะให้มาเป็นห้อง Master Bedroom มีพื้นที่สำหรับ Walk-in Closet พื้นที่โซนโต๊ะทานข้าวให้มาพร้อม หก ที่นั่งอย่างนี้เลยค่ะ และนี่คือพูลวิลล่าหรูโซนกะทู้ค่ะ ในหมู่บ้านภัสสร บ้านสไตล์โมเดิร์นแบบนี้ที่มาพร้อมสระกว้างๆ เรียกได้ว่าติดท็อปอันดับต้นๆในจังหวัดภูเก็ตเลยค่ะ พื้นที่ในตัวบ้านเนี่ยไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ว้าวสุดๆ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมห้องแรกกันก่อนเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะให้มาเป็นห้อง Master Bedroom มาพร้อมเตียงกว้างๆ ตกแต่งสไตล์มินิมอลดูแล้วเป็นโทนอบอุ่นอย่างนี้เลยค่ะ มีพื้นที่สำหรับ Walk-in Closet พร้อมแอร์ใหญ่ๆอย่างนี้ พื้นที่ห้องน้ำก็ให้มาแบบกว้างๆเลยค่ะ มาพร้อมอ่างรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ พื้นที่โซนต่อไปที่ขาดไม่ได้ของตัวบ้านเลยก็คือพื้นที่โซนห้องรับแขก พื้นที่โซนห้องรับแขกมาพร้อมโซฟาสวยๆแบบนี้ดีไซน์เก๋สุดๆ และให้ทีวีแบบติดผนังจอใหญ่มาด้วยค่ะ พื้นที่โซนนี้ให้มาแบบกว้างๆพร้อมหน้าต่างที่เปิดรับลมได้หมดเลยค่ะ ถัดมาจากพื้นที่โซนห้องรับแขกก็จะเจอกับพื้นที่โซนโต๊ะทานข้าวค่ะ ให้มาพร้อมหกที่นั่งอย่างนี้เลยค่ะ พร้อมตกแต่งโคมไฟสวยๆ ดีไซน์เก๋สุดๆเลย พื้นที่โซนครัวที่ให้มาแบบกว้างๆ พร้อมเคาน์เตอร์ดีไซน์หรูใช้สีโทนเทาดำให้ความรู้สึกหรูหราขึ้นมากเลยค่ะ พื้นที่กว้างๆสำหรับจัดวางเป็นโซนซักล้างก็ได้ค่ะ ยังมีประตูที่สำหรับเปิดไปยังพื้นที่จัดสวนได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้พื้นที่ด้านข้างก็ยังสามารถเดินทะลุจากด้านหน้ามาด้านหลังได้ด้วยนะคะ พื้นที่ชั้นหนึ่งยังมีห้องน้ำสำหรับรองรับแขกด้วยค่ะ มาพร้อมพื้นที่ห้องเก็บของใต้บันไดให้พื้นที่มาแบบสุดคุ้มเลยค่ะ เราไปชมพื้นที่ชั้นสองกันค่ะ พื้นที่ชั้นสองมาพร้อมสามห้องนอน ห้องแรกทางด้านนี้เลยค่ะ พื้นที่ห้องแรกจะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ สำหรับจัดเป็นห้องเด็กหรือว่าห้องทำงานก็ได้ค่ะ พื้นที่ห้องน้ำส่วนกลางในชั้นสองก็ให้มาแบบกว้างๆเลยค่ะ พื้นที่ห้องนอนอีกหนึ่งห้องมาพร้อมเฟอร์นิเจอร์อย่างนี้เลยค่ะ และให้พื้นที่สำหรับ walk-in closet ด้วยนะคะ พื้นที่ห้องนอนที่สามบนชั้นสองให้มาแบบกว้างๆเลยค่ะ พร้อมเตียงนอนและห้องน้ำในตัว นอกจากนี้ห้องนี้ยังมีพื้นที่โซนระเบียงด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับพูลวิลล่าหลังนี้ที่ให้พื้นที่มาแบบกว้างมากๆ และยังตกแต่งมาด้วยสไตล์โมเดิร์นที่ผสมผสานภายในภายนอกดูลงตัวสุดๆเลยค่ะสำหรับวิลล่าหลังนี้ก็มาพร้อมราคา สิบห้าจุดแปด ล้านบาท สนใจเป็นเจ้าของให้ทีมงาน Trinidy ดูแลได้เลยค่ะ